ผมสวัสดีครับคิมแอร์บ้านแอร์มือสองครับวันนี้มาฝากนิดนึงครับ มาติดแอร์มือสองมื้อนี้ พอดีลูกค้าบอกว่าสร้างอ่าจากกรุงเทพตัดมาครับ กะครับผมครับว่ากันตัดแนวไหนผมฝากไว้นำแน่นะครับ วิธีอ่าบล็อกน้ำยาครับวันนี้ผมจะมาแนะนำครับผม ง่ายๆครับวิธีบล็อกน้ำยาเขาก็เดินเปิดเครื่องแอร์ครับเปิดให้มันเย็นให้คอมเพรสเซอร์ทำงานเด้อครับเด้อ ครับมันจะมีท่อสองท่อครับจำง่ายๆครับผมจะเอาแบบลูกทุ่งเลย จะมีท่อน้อยกับท่อใหญ่ครับสองท่อนี้แหละ อ่าในการบล็อกน้ำยาเขาก็เปิดแอร์ไว้เลยครับ พอเปิดแอร์เขาก็หมุน หมุนอ่าทั้งท่อน้อยครับท่อน้อยหมุนเข้าไปจำเลยครับ อ่าเป็นหกเหลี่ยมครับผม ใส่หกเหลี่ยม ใส่หกเหลี่ยมนะครับหมุน หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปให้มันสุดเลยครับท่อน้อยนี่ หมุนครับผมหมุนให้มันสุดครับแล้วก็ ถ่าสักพักนึงครับน้ำยาตัวนี้มันก็จะดูดดูดกลับมาทางท่อใหญ่ครับผม อ่าพอดูดกลับมาแล้วเราก็ปิดเลยครับอ่าสักพักหนึ่งครับ เราก็ปิดท่อใหญ่ครับ อ่าปิดปิดให้มันสนิทนะครับหมุนหมุนเข้าไปหมุน stop valve เข้าไปให้มันสนิทครับผม พอสนิทแล้วเราก็บอกทางในครับอ่าปิดเครื่องครับผม อ่าพอปิดเครื่องแล้วเราก็อ่าทำการขันแฟร์ ตัดระบบไฟออกเลยเลยครับสำหรับการถอดแอร์ครับ ง่ายๆครับวิธีอ่าบล็อกน้ำยาตัวนี้ก็ฝากไว้นำแน่ครับเป็นเกร็ดความรู้น้องย่อยจากคิมแอร์บ้านแอร์มือสองครับผม อ่าถ้าตัดจากกรุงเทพมากอะจะได้มีน้ำยาครับผมน้ำยาคู่มือ แห่งโลละแพงครับผมต้องเอาไว้ในคอมครับผม เน้นหนักก็คือตรงนี้แหละครับฝากนำแน่ครับขอบคุณครับผม